ติดแบ็คลิสต์สามารถออกรถได้หรือเปล่านะคะ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าที่ยืนอยู่กับพี่หน่อยตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง FC ที่ติดตามพี่หน่อยมานานแล้วเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่าลูกค้าติดแบ็คลิสต์อะไรมา แล้วปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนนะคะเคสนี้พี่บอยอยู่ที่ไหนคะ
อยู่แถวทางสำโรงครับ
สำโรงใช่ไหมพี่อยู่ทางสำโรง
ใช่ สำโรงแถวสมุทรปราการครับ
สมุทรปราการโอเคพี่บอยทำอาชีพอะไรคะ
เป็นรปภครับ
เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยอายุงานกี่ปีแล้วพี่
ความปลอดภัยใช่ครับผม ปีกับ6 เดือน
ปีกับ6 เดือนแล้วใช่ไหมคะที่ทำงานเนี่ยให้เป็นเงินสดหรือโอนเข้าบัญชี
โอนเข้าบัญชีครับ
รับโอนเข้าบัญชีมีประกันสังคม
มีครับ
แต่ตอนพี่บอยมาเนี่ยพี่บอยบอกเลยว่ามีปัญหามานะมีประวัติมาติดอะไรมาพี่
โหติดเยอะครับติดหลายตัวเลยติดทั้งรถมอทั้งกรุงศรีทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ติดของทั้งบัตรด้วย
บัตรด้วย
ครับใช่
หลายอย่างเลยต้องบอกว่าหลายอย่างเลยติดมานานหรือยังพี่
ติดเกือบเป็น10 ปีแล้วครับผม
เป็นเกือบ10หรือ10 ปีมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
คือติดมาหลายอย่างทั้งรถด้วยรถมอเตอร์ไซค์บัตรเครดิตติดหลายตัวแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะออกรถได้แล้วทำไมถึงไปเปิดคลิปเจอพี่หน่อยใน YouTube พี่
โอ้โหพอดีไปเปิดเจอปุ๊บ ติดตามเลยดูเลยอย่างเดียวเลยนั่งดูเลยว่าไล่ดูว่าอุ้ยตรงนี้มีคนติดด้วยเหมือนอย่างเราเลยดูเคสนี้เคสนี้ก็เลยตัดใจโทรมาหาเลย
ก็เลยตัดสินใจโทรเลย
ครับผม
แล้วตอนที่พี่มาพี่คิดไหมว่าพี่จะได้รถ
ไม่คิดด้วยครับ
เพราะว่าติดเยอะ
ติดเยอะ
ก็เลยคิดว่าติดขนาดเนี้ยเอาพูดตรงๆงบดาวก็จำกัดเราไม่พูดแล้วกันว่าดาวเท่าไหร่งบดาวมาก็จำกัดแบ็คลิสต์ก็ติดหลายตัวพี่บอยเองก็กังวลกลัวจะไม่ได้รถใช้แต่ถ้าไม่ซื้อตอนนี้
ใช่ แต่ก็ไม่รู้ไม่รู้จะไหนใช่ครับถูกต้องเลยครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ถูกไหมคะ มีประวัติติดแบ็คลิสต์มาสุดท้ายพอมารับรถเนี่ยต้องบอกว่าพี่บอยเองเนี่ยก็แจ้งเราทุกอย่างไม่ปกปิด มีปัญหาอะไรแจ้งตรงหมด
ไม่ครับ หมดครับ
เพราะอะไรถึงไม่แบบปกปิดเต็นท์เลยพี่
โอ้โหถ้าเกิดปกปิดแล้วยังไงเขาเปิดเจอทีหลังเราก็ยากอีก
ก็ยากอยู่ดีเพราะนั้นมีอะไรแนะนำลูกค้าเลยว่า
ใช่ เราเปิด บอกเลยว่ามาที่นี่ยอมรับเลยว่าพี่หน่อยและของ
น้ำฝน
น้องฝนบริการสุดยอดประทับใจมากครับผม
ได้รถจริงๆถูกไหมคะสุดยอดมากๆเลยค่ะต้องบอกว่าพี่บอยก็อยากจะบอกว่าคุณมีอะไรติดตรงไหนแจ้งให้หมดบอกความจริงเต็นท์จะได้ช่วยได้ตรงไหนเต็นท์หลบให้ได้เต็นท์ปิดให้ได้เต็นท์ก็จะได้ช่วยถูกไหมถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณมีปัญหาติดแบ็คลิสต์แบบนี้นะคะเกิน10
ได้รถจริงๆครับ ยอด
ปีขึ้นไปหรือไม่ถึงหรือไม่รู้ว่าติดแบบไหนลองโทรปรึกษาพี่หน่อยดูก่อนเรายินดีให้ข้อมูลพี่บอยมาเองวันนั้นไม่สะดวกไฟแนนซ์ไม่เจอเราก็ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่
ใช่ครับผม
บริการให้ถึงที่เหมือนกันติดปัญหาเรื่องเงินดาวงบดาวจำกัดขอให้แจ้งเราดูแลลูกค้าเต็มที่ค่ะต้องบอกว่าเต็นท์พี่หน่อยชื่อเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิตถ้าคุณมาไม่ถูกยังไงสามารถโทรสอบถามได้วันหยุดวันนักขัตฤกษ์เราก็ไม่หยุดค่ะสามารถมาสอบถามสามารถโทรมาเอาข้อมูลหรือเข้ามาจับไฟแนนซ์ง่ายๆแบบนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยตัวน้องน้ำฝนแล้วก็พี่บอยขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พี่บอยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม